บทที่ แปด หลิวจงสงบลง ครั้งสุดท้ายที่ฉันพบโลหะผสมทองไทเทเนียมเป็นรถตู้ที่มีรูปลักษณ์ธรรมดา แต่มันบรรทุกโลหะคุณภาพสูงจำนวนมากและจอดอยู่ที่ชายแดนของควีนส์ไอริสเตเทน มีโรงงานเล็กๆอยู่ที่นั่นแต่หลิวจงรีบเอาโลหะสามชิ้นอย่างประหม่า ตอนนี้เคถามคำถามนี้จริงๆเพื่อทดสอบฉัน เขาเกี่ยวข้องกับโลหะเหล่านี้หรือไม่ โยนแท่งโลหะในมือออกไปมองไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพของโกลเด้นไอที่เพิ่มขึ้นเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเคมีโลหะผสมทองไทเทเนียมจริงๆความเร็วในการยกระดับของเหล็กเหล่านี้ที่ใช้อยู่ตอนนี้ช้าเกินไป ดูเหมือนนะว่าจะใช้เวลา สิบห้า วันในการอัปเกรดโกลเด้นไออย่างเต็มที่ ใส่หัวอาจจะเป็นเพราะฮักตำรวจบนถนนแข็งแกร่งขึ้นมาก ดูเหมือนนะว่าฉันจะฝึกฝนได้ดีและเติบโตขึ้นในไม่ช้า คนตัวเล็กอึด หลังอาหารเย็นฉันเริ่มซ้อม ในคืนที่เงียบสงบปีเตอร์ปาร์เกอร์วัยหกขวบยังคงนั่งดูการ์ตูนอยู่บนโซฟา ลุงจอร์จกำลังดูการแข่งขันเบสบอลและป้าเจนนี่กำลังทำความสะอาด โทนี่สตาร์กเหลือบไปเห็นข่าวแล้วเปิดไวน์แดงหนึ่งขวดอย่างไม่เป็นทางการ จาวิสคุณตื่นหรือยัง ฉันพร้อมให้บริการคุณเสมอ ฉันต้องการสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ใหม่ นี้เรียกว่าขีปนาวุธเจริโค จุลภาคจุลภาค หลังจากผ่านไปครึ่งเดือนหลิวจงและปีเตอร์ก็ติดต่อกันอย่างรวดเร็ว ในโรงเรียนประถมเดียวกันลีโอกลายเป็นเพื่อนคนเดียวของปีเตอร์ที่กลัวการใช้ชีวิต แม้ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์คนปัจจุบันจะไม่ใช่สไปเดอร์แมน แต่เขาก็ยังเป็นเด็กที่น่ารักอ่อนไหวกับตัวเลขมาก แม้แต่ป้าเจนนี่ก็ชมว่าปีเตอร์ตัวน้อยฉลาดกว่าลีโอเมื่อก่อน ลีโอยังคงไม่พอใจเล็กน้อย แต่เขาแตะศีรษะของเขา ไหมแมงมุมของปีเตอร์ถูกประดิษฐ์ขึ้นด้วยตัวเอง ฉันดูเหมือนจะไม่ฉลาดไปกว่าเขา นอกเหนือจากความคืบหน้าของความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองแล้วดวงตาของหลิวจงก็ยังสดใสขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลานี้นี่เป็นคำถามที่ลุงจอร์จตั้งข้อสังเกตขึ้น ยืนอยู่หน้ากระจกมองไปที่รูม่านตาสีดำที่เจาะของเขาราวกับไข่มุกดำอุ่นสองเม็ดพวกมันยังคงเปล่งแสงสีทองจางๆ เมื่อมองไปที่ดวงโกลเด้นไอที่แข็งแกร่งขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดวงตาของหลิวจงเบิกกว้างและแสงสีทองระหว่างรูม่านตาของเขาสว่างขึ้น ลำแสงสีทองสองอันพุ่งออกมาจากดวงตาและพุ่งตรงไปที่กระจก แสงสีทองส่วนหนึ่งสะท้อนบนตัวหลิวจงโดยไม่มีปัญหาใดๆแต่แสงสีทองสัมผัสพื้นผิวกระจกแต่มันก็หรี่ลงอย่างรวดเร็ว ร่องรอยที่อธิบายไม่ได้ปรากฏขึ้นและค่อยๆแพร่กระจายและหลังจากนั้นไม่นานมันก็เปื้อนตัวกระจกเกือบทั้งหมด เมื่อหลับตาลงแหล่งที่มาของแสงสีทองก็หายไปและร่องรอยก็หยุดแพร่กระจายเมื่อหลิวจงลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาก็กลับสู่สภาพเดิม ในตอนนี้กระจกส่วนใหญ่ตรงหน้าฉันกลายเป็นแผ่นโลหะและพอดีกับส่วนที่เหลือของกระจก หลังจากใช้นิ้วแตะแล้วลีโอก็คิดถึงเรื่องนี้หลังจากยืนยันว่าเป็นแผ่นเหล็กที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาด หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาอย่างเงียบๆและสั่งซื้อกระจกแทนที่ทดสอบ ยังไงซะกระจกก็ถูกถอดออกงั้นคืนนี้ไปเสริมความแข็งแกร่งของโกลเด้นไอให้เสร็จ จุลภาคจุลภาค หลังจากกินช็อกโกแลตดอฟทั้งกล่องเช็ดปากแล้วนั่งลงอย่างสงบเต็มไปด้วยพลังรอบๆจิตใจของหลิวจงรู้สึกว่าช็อกโกแลตหายไปจากท้องอย่างรวดเร็วและอดไม่ได้ที่จะเลียริมฝีปากของเขา เขาหยิบแท่งโลหะสองแท่งขึ้นมาในมือหลับตาลงและสัมผัสได้ถึงพลังของโลหะ แสงสีทองเล็กน้อยออกมาอีกครั้งรวมเข้ากับร่างกายของหลิวจงตามความคิดและรีบไปที่ดวงตาของเขา แสงสีทองทะลุเข้ามาและพลังทั้งหมดที่สะสมอยู่ในดวงตาออกมาทำให้ลูกตาทั้งหมดกลายเป็นสีทองโดยตรง หลิวจงรู้สึกได้ถึงพลังงานในจิตใจของเขาที่พุ่งออกมาและดวงตาของเขาก็เหมือนฟองน้ำแห้งไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะดูดซับพลังงานที่สะสมไว้ แท่งโลหะในมือของเขาเริ่มค่อยๆแตกและสีก็จางมากขึ้น ด้วยการจับเบาๆแท่งโลหะทั้งสองก็แอตกออกพร้อมกันและตกลงบนพรม แสงสีทองระยิบระยับสองดวงก็ยิงออกมาส่องสว่างไปทั่วทั้งห้อง แต้มครอบคลุม ห้าสิบสอง ความแข็งแกร่ง เจ็ด ป้องกัน เจ็ด ความเร็ว แปด วิญญาณ สิบเก้า ทักษะการควบคุมโลหะระดับดีการเพิ่มประสิทธิภาพทางกายภาพระดับดี การเสริมสร้างความแข็งแกร่ง Golden Eye หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวทองแดง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อเหล็ก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กระดูกเหล็ก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เทคนิคอนุพันธ์ ดวงตาทำลายล้าง Golden Eye มองทะลุหลงกลอุบายด้วยความสามารถใดๆมองผ่านภาพลวงตาทั้งหมดการจ้องมองทำให้ทุกสิ่งเป็นโลหะ แสงสีทองก็สลายไปทันทีทันใดนั้นดวงตาของหลิวจงก็กลับมาเป็นปกติ แต่ลึกๆในรูม่านตามืดมีจุดสีทองเล็กๆซ่อนอยู่ การเคลื่อนไหวเบาๆในตอนกลางดึกไม่ได้กระตุ้นความสนใจของทุกคนราวกับว่ามีคนในห้องเปิดไฟและเปิดทันที มีเพียงหลิวจงเท่านั้นที่หัวเราะพลังทางจิตที่เพิ่มขึ้นสองจุดทำให้เขามองเห็นโลกที่แตกต่างออกไปโดยทั่วไปเป็นสองเท่าของพลังทางจิตของคนธรรมดาทำให้หลิวจงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย พูดในใจเงียบๆดวงตาทำลายล้าง Golden Eye แสงสีทองสองดวงในดวงตาของเขาระเบิดออกย้อมดวงตาเป็นสีเหลืองทองและมีแสงแปลกๆเมื่อมองไปรอบๆและคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผนังทั้งหมดของบ้านหายไปอย่างหมดจดและทุกคนที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตรก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนและแม้แต่ลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็จะถูกทำเครื่องหมายโดยอัตโนมัติ ฉันสามารถมองเห็นผิวหนังของฉันผ่านเสื้อผ้าของฉันดวงตาของฉันหดตัวเล็กน้อยและแม้แต่ผิวหนังของฉันก็หายไปฉันสามารถมองเห็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังและการไหลเวียนของเลือดได้อย่างชัดเจนและฉันสามารถมองเห็นกระดูกและเส้นเมริเดียนได้อย่างชัดเจน หลังจากกระพริบตาเขาก็กลับมาเป็นปกติทันทีหลิวจงกุมหัวใจที่เต้นแรงด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อย ฉันหยิบถ้วยกระเบื้องขึ้นมาสิ่งที่ฉันคิดในใจแสงสีทองพุ่งออกมาจากดวงตาของฉันและจดจ่ออยู่ที่ถ้วย ภายในเวลาไม่ถึงสองวินาทีเมื่อแสงสีทองมาบรรจบกันถ้วยกระเบื้องลายการ์ตูนในมือของเขาก็กลายเป็นถ้วยโลหะ ด้วยการจับเสมือนจริงด้วยมือขวาตัวถ้วยสามารถบิดได้มันเป็นโลหะจริงๆโลหะที่ปรับเปลี่ยนได้ แต่ฉันรู้สึกอย่างระมัดระวังวัสดุนี้ธรรมดาเกินไปมันด้อยกว่าที่ซื้อทางออนไลน์นิดหน่อย สำหรับหลิวจงนั้นไม่มีประโยชน์ดังนั้นเขาจึงฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพเดิมเขาเหยียดนิ้วออกและเคาะมันเบาๆหลังจากคลื่นแปลกๆถ้วยก็กลับสู่สภาพเดิม เมื่อฉันมาที่กระจกเมทัลลิกฉันไม่สามารถทำให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ ปรากฏว่าหลังจากผ่านไปนานกว่าสามนาทีจะไม่สามารถเรียกคืนโลหะได้อีกต่อไป หลังจากวัดทักษะใหม่ของเขาอย่างแม่นยำแล้วจิตวิญญาณที่อ่อนล้าของหลิวจงก่อนหน้านี้ก็สดชื่นขึ้น ฝึกต่อไปฉันหยิบแท่งโลหะออกมาสองสามแท่งแสงสีทองเล็กน้อยก็ปรากฏขึ้นในห้องมืดอีกครั้ง จุลภาคจุลภาคเคมองไปที่กันพลาที่สูงหนึ่งเมตรบนรถบรรทุกและสัมผัสมันด้วยมือที่สั่นเทาเขาสัมผัสเส้นโลหะที่เรียบและแข็งกร้าวการกระแทกของอุปกรณ์เสริมเรียงต่อกันรูปร่างดูเหมือนกันดั้มจริงๆหุ่นยนต์มีค่าเฉลี่ย อาเคตะโกนอย่างสบายใจราวกับดูดผงสีขาวทั้งตัวของเขาสั่นเล็กน้อย แน่นอนว่ายิ่งใหญ่เป็นราชาฉันก็ต้องการแบบจำลองตัวใหญ่ตัวโต ด้วยบทที่เก้าแผนของเคเช้าวันรุ่งขึ้นโทรศัพท์ของหลิวจงยังคงสั่นอยู่และเมื่อเขาเปิดมันก็มีข้อความส่งมาจากเค ลีโอฉันอยากได้รุ่นใหญ่เหมือนกันตัวใหญ่ รุ่นใหญ่คือสัจธรรม ทำไมฉันไม่คิดมาก่อน ลีโอฉันอยากได้ตัวใหญ่ขนาดสองเมตรละ ฉันจะบ้าแฮร์รี่รีบมาแล้วฉันไม่อยากให้เขา แต่หัวหน้าของฉันต้องติดต่อออสบอนอึอัญประกาศเดี่ยวจุลภาคอัญประกาศเดี่ยว หลิวจงไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพียงแบบจำลองโลหะไม่ใช่เหรอ มันถูกส่งในห้าวันที่ผ่านมาทำไมวันนี้คุณส่งข้อความมาหาฉัน ฉันไม่เข้าใจหัวใจของผู้ที่ชื่นชอบแบบจำลองเช่นเค สำหรับเคเขารักแบบจำลองมากกว่าผู้หญิงซึ่งค่อนข้างโรคจิต เคยังคงลูบกันดั้มที่สวยงามในรถและจิตใจของเขาก็สั่นสะท้านเป็นครั้งคราว ความรู้สึกที่บินได้ทำให้พี่น้องตัวน้อยที่อยู่รอบๆจากไปด้วยความสนใจ ไม่มีปัญหาเคคุณต้องการอะไรแต่ หนึ่งจุดห้า เมตรเกือบเท่ากันถ้าสูงก็มากเกินไป หลิวจงตอบอย่างไม่แยแส เคส่งรูปภาพที่เขาเตรียมไว้เมื่อนานมาแล้วและจ่ายเงินให้ ห้าหมื่น ดอลลาร์โดยตรง ลีโอโมเดลนี้ยอดเยี่ยมมากรีบทำให้เร็วที่สุดถ้าจะเสร็จในสามวัน ฉันจะเพิ่ม ห้าหมื่น ดอลลาร์ให้คุณ หลิวจงรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นข้อความของเคน่าจะเป็นนักเตะรุ่นพี่คนแรกที่เขารู้จัก หลังจากที่เขาซื้อรุ่นแรกจากเขาเขาก็ยังคงซื้อกลับมา เขาซื้อไปแล้ว สี่สิบ หรือ ห้าสิบ โมเดลโลหะทั้งหมดขนาดเล็กราคาหลายหมื่นดอลลาร์ เป็นเพราะความหลงใหลในตัวแบบนี้นับครั้งไม่ถ้วนที่เขาต้องการพบกับหลิวจงแต่ถูกปฏิเสธเขาจึงเสนอที่จะจัดหาโลหะของเขาและเขาไม่ได้ติดตั้งกล้องตามกฎ โอเคฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเร่งรีบ หลิวจงพูดจบก็วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆท้ายที่สุดการสร้างแบบจำลองเป็นเพียงแหล่งเงินเพียงพอก็เพียงพอไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก เก็บกระเป๋านักเรียนของฉันพร้อมที่จะไปโรงเรียน เคยังคงอยู่ในห้องหลังรถบรรทุกรูปโมเดลและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ชายร่างใหญ่มีหนวดมีเคราสวมแว่นกันแดดเดินเข้ามาถามน้องชายที่ยืนอยู่ข้างๆว่าเคอยู่ไหน รถในรถ บูมบูม มีหนวดมีเคราเตะรถสองครั้ง เคออกมาหาฉัน บอสทำไมคุณมาที่นี่ เคเดินลงมาอย่างไม่เต็มใจค่อนข้างแปลก อือเพราะมีดหัก สองถึงสาม อันของของซิสหายแอร์ละมันจะอยู่กับฉันถ้าฉันไม่จากไป ทันทีที่โครพูดถึงเรื่องนี้เขาก็ทุบแว่นกันแดดในมือ รีบตามฉันไปที่ออสบอนเพื่อดูว่าฉันสามารถรับยาและอาวุธของออสบอนได้หรือไม่ น้ำในนิวยอร์กลึกเกินไปดังนั้นฉันควรทำต่อไป เราทำเสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะกลับไปที่แอฟริกาและสตาร์คอินดัสทรีจะจัดหาอาวุธให้เราขายอาวุธมีกำไรกว่านิวยอร์ก และผู้คนในวากันดาได้ติดต่อฉันอีกครั้ง ดูเหมือนนะว่าคราวนี้จะมีเรื่องใหญ่ดังนั้นฉันจะไม่อยู่ที่นิวยอร์ก โครเดินไปที่รถฮัมเมอร์ตัวสูง ไปไปที่บริษัทออสบอน เคผงะโมเดลของฉันยังไม่พร้อมฉันอยากได้รุ่นใหญ่ จุลภาคจุลภาค ในตอนกลางคืนโครกำลังคิดถึงความคิดของโลหะไวเบรเนียม แต่เขาเห็นเคเดินเข้ามาหาด้วยตัวเอง บอสที่นิวยอร์กคุณต้องการใครสักคนคอยปกป้องฉันอยู่ได้ไหม ไม่จำเป็นราคาได้รับการต่อรองโดยเฉพาะสำหรับสตาร์คอินดัสทรีถึงแม้ว่าราคาจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ของก็ดีคนแก่พวกนั้นจะต้องชอบแน่นอน เคยังอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย อุตสาหกรรมสตาร์คอที่มีชื่อเสียงระดับโลกยินดีที่จะขายให้เราโทนี่สตาร์คดูเหมือนจะไม่เหมือนในทีวี ใครจะคุยกับสตาร์คอฉันกำลังมองหาโอบาดี เขาเป็นพ่อค้าอาวุธที่มีชื่อเสียงในแวดวงของเราฉันได้ยินมาว่าเขามีข้อตกลงกับคนเหล่านั้นในอัฟกานิสถานด้วยดังนั้นการพูดคุยจึงง่ายมาก ยังไงซะคุณอยากอยู่ต่อไปเพื่ออะไร ฉันสั่งซื้อโมเดลขนาดใหญ่อาจใช้เวลา สองถึงสาม วันในการทำให้เสร็จฉันต้องการนำแบบจำลองกลับไปด้วย เคพูดตรงไปตรงมาเพราะใครๆก็รู้ว่างานอดิเรกของเขา ฟัดมีผู้หญิงมากมายบนเรือของฉันคุณยังเล่นกับแบบจำลองเหล่านั้นอยู่คุณแค่เอาคนนั้นกลับมา เขาสามารถสร้างแบบจำลองให้คุณได้ในอนาคต โครด่าและขับไล่เคออกไป เคตาสว่างเมื่อได้ยิน เขาพูดถูก จะไม่เพียงพอหรือที่จะพาลีโอออกไปโดยตรง ในอนาคตเขาสามารถทำโมเดลให้ฉันคนเดียวได้ หลังจากสองปีในนิวยอร์กฉันเกือบลืมไปแล้วว่าฉันเป็นคนเลว ฉันหยิบโทรศัพท์ของฉันออกมาและพูดว่าลีโอฉันเตรียมเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ไว้ให้คุณแล้ว มันถูกวางไว้ในคลังสินค้ามารับพรุ่งนี้ อัญประกาศเดี่ยว จุลภาคจุลภาค หลิวจงที่ยังคงฝึกฝนอยู่รู้สึกได้ถึงการสั่นของโทรศัพท์และมือของเขาไม่ขยับ โทรศัพท์ลอยอยู่เหนือเห็นข้อความด้านบนไม่คิดมากและตอบว่า โอเค ดูดซับโลหะต่อไปความคืบหน้าของผิวทองแดงมีแล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าจะมีความหวังถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นดูความคืบหน้าของผิวทองแดงที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเพียง สองเปอร์เซ็นต์ และเศษแท่งโลหะหักเก้าแท่งรอบตัวเขาเขาก็ถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ความคืบหน้าไม่ได้ช้าเกินไปแต่การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของโลหะผสมทองไททาเนียมนั้นค่อนข้างอึดอัด ยังไงก็ตามทำไมเคถึงส่งข่าวแบบนี้มาให้ฉัน มันแปลกจริงๆสำหรับฉันมันเป็นเรื่องแปลกใจสำหรับฉันใช่ไหมมันเป็นโลหะคุณภาพสูง หลิวจงนึกถึงวัสดุคุณภาพสูงที่กล่าวถึงหลายครั้งก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ในใจว่าเอาละไปตรวจหลังเลิกเรียนกันเถอะ หวังว่าเคจะไม่โกหกฉันอัญประกาศเดี่ยว ตอนเที่ยงเคพาน้องชายตัวน้อยทั้งเจ็ดมาที่โกดังเล็กๆแห่งนี้ทุกคนมีปืนพกตรึงไว้ที่เอวของเขา แม้แต่เคก็ถือปืนกลมืออูซี่ไว้ในมือ และมีแบบจำโลหะสูงสิบเซนติเมตรออกมาเล่นด้วย พี่เคคุณจะฆ่าคนสร้างแบบจำลองคนนั้นจริงๆเหรอ น้องชายคนเล็กถามอย่างไม่แยแส ดวงตาของเคจ้องมองไปรอบๆและแบบจำโลหะในมือของเขาก็กวาดไปและฐานโลหะที่แหลมคมเล็กน้อยก็กระแทกศีรษะของน้องชายคนเล็ก เลือดที่สาดกระเซ็นออกมาเปื้อนใบหน้าของเค น้องชายตัวเล็กถูกกระแทกลงกับพื้นในพริบตา หลังจากกระตุกสองสามครั้งเขาก็สลบ เลือดไหลอาบศีรษะหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มเลือดก็รวมตัวกันที่พื้น เคจ้องมองคนทั้งหกรอบตัวเขาอย่างดุร้าย ฉันบอกแล้ว ฉันอยากจะพาเขาไปไม่ใช่ฆ่าเขาคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ยิงคุณเคยได้ยินไหม ใช่ ใช่ น้องชายตัวน้อยที่เหลืออีกหกคนกล่าวอย่างสั่นสะท้าน ฉันได้ยินมานานแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนบ้าภายใต้โครแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะบ้าขนาดนี้เขาจะฆ่าถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับเขาดังนั้นจงเงียบไว้ เคไม่สนใจเลยและนำแบบจำลองออกมาเช็ด เมื่อลีโอถูกมัดฉันต้องขอให้เขาสร้างแบบจำลองสองเมตรให้ฉันอา สุดยอดมาก อัญประกาศเดี่ยว เพียงแค่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่างกายของเคก็สั่นเล็กน้อยและมีรอยยิ้มที่น่าหลงไหลบนใบหน้าของเขามีรอยคราบเลือดแต่มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน เวลาประมาณสี่ทุ่มหลิวจงมาที่ตรอกโกดังเล็กๆอีกครั้งแต่ก็รู้สึกได้โดยไม่คาดคิดว่ามีการติดตั้งกล้องขนาดเล็กไว้ที่มุมกำแพง คิ้วขมวดและทำให้กล้องกลายเป็นลูกบอลขนาดเล็กและในเวลาเดียวกันหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในมือของน้องชายคนเล็กในโกดังก็ส่งเสียงเอียดอาร์ตและกลายเป็นสีดำ น้องชายตัวเล็กที่กำลังหลับไหลตื่นขึ้นมาเหลือบมองไปที่คอมพิวเตอร์แล้วรีบพูดว่าพี่เคกล้องถูกทำลาย อาจจะมีคนมาเคคิดเรื่องนี้มาตลอดจะกลับไปสร้างแบบจำลองในชีวิตจริงและผนึกผู้คนไว้ในโมเดลโลหะมันจะน่าตื่นเต้นกว่านี้แต่เขาก็ถูกรบกวนจากความฝันของเขา เขาหยิบปืนที่ด้านข้างและยิ้มอย่างสั่นๆเร็วเข้าเรือของบอสโครกำลังรออยู่ที่ท่าเรือแล้วรีบพาลีโอออกไปฉันตื่นเต้นเล็กน้อย หลิวจงรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติดวงตาของเขากระพริบและมีแสงสีทองปรากฏขึ้นเล็กน้อยเขามองผ่านผนังและเห็นฉากในโกดัง บทที่สิบในโกดังขนาดเล็กมีชายฉกรรจ์เจ็ดคนยืนถือปืนอยู่และมีคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นแต่ลมแห่งชีวิตนั้นอ่อนแอมากดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะตายได้ทุกเมื่อ สถานการณ์เป็นอย่างไรหลิวจงขมวดคิ้วแน่นเป็นไปได้ไหมว่าผู้ชายที่นอนอยู่บนพื้นคือเคและอีกสองสามคนเป็นโจรที่วางแผนต่อเคพวกเขาบังเอิญเจอเคที่ออกมาคนเดียวและทำให้ลีโอประหลาดใจพวกเขาจึงฆ่าเขา หลิวจงครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างรอบคอบและเขาลังเลอย่างมากหากเขาเปิดเผยพลังของเขาเขาจะไม่มีวันที่จะได้รับการฝึกฝนอย่างมั่นคง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เคนายจะไม่อยู่ในโกดัง ฉันตัดสินใจที่จะลองถามก่อนแต่ดูผู้ชายที่มีพลังมากคนหนึ่งที่มี เอ เค หยิบโทรศัพท์ออกอย่างชำนาญออกมาจากกระเป๋าเสื้อเปิดรหัสผ่านแล้วตอบกลับ ลีโอเรามีข้อตกลงคุณบอกว่าถ้าฉันไม่เห็นคุณคุณจะทำแบบจำลองให้ฉันเสมอใช่ไหมอัญประกาศเดี่ยว เมื่อเห็นข้อความจากเคหลิวจงก็ก้มหน้าลงด้วยความผิดหวัง เคคุณโกหกฉันและคุณมาที่นี่พร้อมกับอาวุธคุณต้องการทำอะไรอัญประกาศเดี่ยว เมื่อเห็นเคซึ่งยังคงยกปืนขึ้นที่ประตูและมีคนสามคนที่ซุ่มอยู่ข้างประตูดวงตาของหลิวจงก็เย็นชาทันที โลหะชิ้นหนึ่งหลอมเป็นหน้ากากขนาดเล็กซึ่งถูกกดเบาๆบนใบหน้าของเขา กระเป๋านักเรียนใบเล็กถูกโยนทิ้งและเขาก็เดินไปที่โกดัง จุลภาคจุลภาค ในโกดังมีน้องชายคนหนึ่งพูดกับเคว่า พี่เคฉันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย จะเป็นอย่างไรถ้าเขาไม่ได้มาคนเดียว ฆ่าคนอื่นฉันต้องการลีโอเท่านั้นและไม่มีใครหยุดแบบจำลองที่ฉันต้องการให้เขาสร้างได้ ถ้าเขาไม่ต้องการล่ะ ดวงตาของเคแดงขึ้นเล็กน้อย ฉันต้องได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการไม่ว่าเขาจะต้องการหรือไม่ก็ตามและมัดเขากลับมาหาฉันก่อนฉันมีวิธีจริง ประตูเหล็กขนาดเล็กกระแทกเข้ากับผนังและกระตุ้นให้เกิดฝุ่นจำนวนมาก แสงแดดส่องเข้ามาทางประตูและดึงเงายาวออกมา แม้ว่าทั้งสองคนที่ประตูจะมองไม่เห็นชัดเจนพวกเขาก็รีบวิ่งไปข้างหน้า คนที่เหลือรีบออกไปดูและยืนยันว่าหลิวจงเป็นคนเดียว ในควันและฝุ่นละอองน้องชายสองคนที่ต้องการจับลีโออาจจะประมาณส่วนสูงของเขาและพวกเขาก็ชนกันตัวต่อตัวโดยชนกับหลิวจงที่อยู่ด้านล่างเขา ด้วยความคิดชิ้นส่วนเหล็กผลักทั้งสองคนกลับอย่างแรง พวกเขากลิ้งสองสามครั้งก่อนที่จะชนเหล็กที่ด้านข้างและดูเหมือนว่าพวกเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้ ยกมือขึ้นเบาๆประตูเหล็กก็ปิดลง คลิก ด้วยเสียงเบาๆประตูจึงถูกล็อกเหลือเพียงหลอดนีออนสลัวแขวนอยู่สูงบนหลังคา คนหนึ่งคนข้างหลังและหกคนข้างหน้าล้อมรอบหลิวจง เมื่อฝุ่นลดลงร่างเล็กๆของหลิวจงก็ปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคนแต่ร่างเล็ก หนึ่งจุดสอง เมตรของเขาอ่อนแอมากท่ามกลางกลุ่มชายร่างใหญ่ที่สูงกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร เขาสวมหน้ากากสีเงินเขามองไปที่ชายผิวขาวตัวใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงกลางเค คุณคือใครลีโออยู่ไหนเคมองหน้าเขาเล็กน้อยแล้วก็งงๆสถานการณ์คืออะไร ฉันชื่อลีโอเคคุณหมายถึงอะไรเสียงที่ผิดเพี้ยนเล็กน้อยดังมาจากภายใต้หน้ากากแต่น้ำเสียงที่อ่อนโยนยังคงได้ยินอยู่ คุณคือลีโอหรือเปล่าคุณจะสร้างแบบจำลองทองคำหรือไม่เคที่รู้สึกประหม่าพูดกับคนรอบข้างว่าฮ่าฮ่าเขาบอกว่าเขาคือลีโอ เด็กน้อยฉันไม่ได้ล้อเล่นคุณแล้วลีโอละปากกระบอกปืนของเคเล็งไปที่หัวของเขา เคคุณทำให้ฉันผิดหวังมากเกินไปฉันคิดว่าเราจะกลายเป็นเพื่อนกันโมเดลในกระเป๋าของคุณเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันสร้างเอสด้วยตัวเองหลิวจงกล่าวอย่างงัวเงียเคมองไปที่หลิวจงแต่หัวเราะเสียงดังอ่าฮ่าฮ่าปรักดอว่าลีโอตัวเล็กมากฉันบอกว่าทำไมคุณไม่อยากออกมาพบฮ่าฮ่าในที่สุดบทสนทนาก็เปลี่ยนไปทันใดนั้นเขาก็พูดว่ามัดเขา ทันใดนั้นคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็กอดหลิวจงและมีหลายคนที่อยู่รอบตัวเขาล้อมรอบเขาหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มัดเขาแน่นด้วยเชือก เขาถูกดึงไปด้านหน้าของเคเคกุมหัวและพูดอย่างโหดเหี้ยมว่าฉันไม่สนว่าคุณจะเป็นลีโอหรือไม่และตอนนี้ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วให้เขามาฉันต้องการเฉพาะโมเดลเท่านั้นคุณเก่งที่สุดที่ทำแบบโลหะถ้าไม่งั้น เขาจับหัวของหลิวจงและยิ้มอย่างโหดเหี้ยมฉันจะหลอมคุณให้เป็นโลหะเพื่อสร้างแบบจำลองฮิฮิไปกันเถอะบอสโครส่งข้อความไปแล้วหมดเวลาแล้วเคเกมเดินพากันออกไปน้องชายคนเล็กที่อยู่ข้างหลังเขาหยุดเคพี่เคเขายังโกรธคุณอยากเอาคืนไหมเคมองไปที่น้องชายตัวเล็กที่ยังคงนอนอยู่ที่พื้นยื่นมือออกไปและหยิบปืนพกที่มีเครื่องปิดเสียงออกมา ให้เขาตาย เขากำลังจะเหนี่ยวไก แต่แรงมหาศาลทำให้แขนของเขาหมุนไปรอบๆสองสามครั้งปังปังปัง เสียงแผ่วเบาเหมือนคนเคาะประตูเร็วๆ ในเวลาเพียงสองวินาทีพวกเขาทั้งหมดถูกยิงเข้าที่หัวใจโดยเค น้องชายทั้งหกมองไปที่เคที่ยกปืนขึ้นมายิงใส่พวกเขา สุดท้ายก่อนตายพวกเขาไม่ได้คิดว่าทำไมพวกเขาถึงทำให้พี่เคขุ่นเคืองอีกทั้งยังอยากจะฆ่าพวกเขาด้วยซ้ำ เคมองไปที่คนทั้งหกที่ล้มลงตรงหน้าเขาและแขนของเขาก็สั่นเทา ทำไมทำไมนี่ไม่ใช่ที่ความคิดของฉัน ฉันไม่ได้ทำ เคตะโกนอย่างแรง หลิวจงยืนอยู่ด้านข้างผลักแขนของเขาอย่างแรงไฟสีเงินสองดวงสว่างวาบจากด้านหลังเชือกทั้งหมดที่มัดเขาแน่นแอตกออกและตกลงไปที่พื้น เป็นคุณนั่นเอง เป็นคุณนั่นเอง เคหันปลายปืนไปที่หัวของหลิวจงอีกครั้ง คราวนี้นิ้วชี้ของเขาจับไกปืนแน่น นายเป็นคนทำผีอะไรนายฆ่าพวกเขา ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากหลิวจงปืนพกในมือของเคสันและแมกกาซีนก็หลุดออกมาโดยตรง ทันทีที่กระสุนที่อยู่ในห้องปืนหลุดออกไปกระสุนที่บรรจุกระสุนก็พุ่งออกไปและโดนหน้าผากของเค พวกนายอยากฆ่าฉันก่อน เคฉันไม่อยากฆ่าคุณจริงๆ คุณคือลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของฉัน หลิวจงกล่าวอย่างทุกข์ใจ แต่คุณได้สัมผัสถึงจุดต่ำสุดในหัวใจของฉันแล้ว ไม่ไม่ลีโอฉันไม่ได้ต้องการฆ่าคุณฉันแค่อยากพาคุณไปแอฟริกากับฉันสร้างแบบจำลองให้ฉันฉันไม่ได้ต้องการฆ่าคุณ ใครรู้สึกว่ากระสุนบนหน้าผากของเขาสั่นเล็กน้อย แบบจำลอง เคคุณเป็นคนบ้าจริงๆ ดวงตาของหลิวจงเต็มไปด้วยความผิดหวังเขาคิดว่าจะได้พบเพื่อนใหม่หลังจากค้าขายมานานกว่าหนึ่งปี อย่างไรก็ตามเนื่องจากแบบจำลองชีวิตของเขาจึงถูกคุกคาม หลิวจงหันหลังเดินไปหาผู้บาดเจ็บที่พื้นพลิกตัวเขาดูบาดแผลแต่ขนาดใหญ่บนศีรษะแล้วตบหน้า เฮ้เดี๋ยวก่อน มีสติ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้อยู่กับเค หลังจากนั้นเขาก็พ่ายแพ้อย่างยับเยิน เมื่อเห็นเช่นนี้เคจึงดึงมีดออกมาจากเอวของเขาและกระแทกมันเข้าที่ด้านหลังศีรษะของหลิวจงเขาไม่สามารถควบคุมมีดในมือได้และถูกดึงขึ้นไปในอากาศอย่างแน่นหนา หลิวจงหันกลับมาและมองไปที่เคที่กำลังบ้าคลั่งและค่อนข้างตกใจ เขาเป็นใคร ฉันจะบอกคุณถ้าคุณปล่อยฉันไปเคปล่อยมือที่ถือมีดและถอยหลังห่างมองไปที่หลิวจงตรงหน้าเขาแต่เขารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย อาชายที่อยู่บนพื้นคร่ำครวญอย่างอ่อนแรง หลิวจงเพียงแค่มองไปที่มันพร้อมกับเอียงศีรษะ ในพริบตาเคหยิบโมเดลโลหะออกมาจากกระเป๋ากางเกงและโยนมันไปที่หลิวจง การกระทำนี้ทำให้เขาโกรธโดยสิ้นเชิงหันหน้าไปจ้องเคจู่ๆก็มีแสงสีทองพราวแสงสองดวงปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาส่องไปที่ร่างของเค เสื้อผ้าและเนื้อทั้งหมดถูกทำให้เป็นโลหะโดยเริ่มจากหน้าอกและขยายขึ้นและลงอย่างรวดเร็วทั้งตัว เนื่องจากคุณโมเดลมากจงอยู่กับมันตลอดไป ห้าวินาทีต่อมาร่างโลหะที่ส่องแสงได้ถือกำเนิดขึ้นยืนอยู่กลางโกดังเล็กๆถือแบบจำลองโลหะไว้ในมือที่ไม่สามารถวางลงได้อีกต่อไปผสมผสานกับมันอย่างลงตัว ใบหน้าโลหะที่บอบบางอย่างยิ่งนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความสยองขวัญ เฮ้คุณเป็นใครคุณมาที่นี่ได้ยังไง หลิวจงคุกเข่าลงเพื่อดูคนเจ็บและหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อโทรฉุกเฉิน ชายคนนั้นอ้าปากและมีหลายคำปรากฏขึ้น คุณพูดอะไร หลิวจงเอนตัวลงและตั้งใจฟัง เค คลออู ลิซซี่ สอเสือ คอลาว ก่อนพูดจบศีรษะของเขาก็เอียงและหมดลมหายใจ